สวัสดีครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้เราก็มาเจออีกหนึ่ง EP นะครับของเราเองนะครับในช่อง YouTube ผม วันนี้เราก็ฝากพี่ๆเพื่อนด้วยนะครับนะเราจะมาเรียนรู้วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตรามเป็นรูปถ่ายย้อนยุคยอดนิยมของทางวัดโคนะครับนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปนะนี่เลยฝากสมาชิกทุกท่านเลยนะครับแค่กดติดตามกดทั้งหมดแล้วกดกระดิ่งและคอมเมนต์มานะครับและให้ทายเลขเลยนะครับให้ทายเลขวันที่ เท่าไหร่ครับวันที่1เดือน4 2567ให้ทายเลข3ตัวบน ใครทายถูกนะครับนี่ผมจะแจกให้ ทั้งหมด4แอค เป็นอุ้มบาทตอนนี้ประสบการณ์เยอะมากเลยนะครับตอนนี้อุ้มบาทประสบการณ์นะครับแล้วก็รดน้ำมนต์ปี64นะครับนี่รดน้ำมนต์ปี64แล้วก็รูปถ่ายครึ่งองค์ปี64ประสบการณ์ก็เยอะนะครับแล้วก็ นี่นั่งพับเพียบปี65นะครับประสบการณ์ก็เยอะนะครับท่านใดที่อยากจะได้แบบพระฟรีๆดูคลิปไปด้วยนะครับศึกษาไปพร้อมกันกับผมรองบารมีหลวงปู่ทิม กดติดตามกดทั้งหมดและกดกระดิ่งแค่นี้นะครับแล้วก็ให้ทายเลขมาเลย4ท่านแรกผมจะจัดส่งให้ฟรีถ้าท่านใดที่ทายถูกแล้วก็กดติดตาม วันนี้นะครับก็ฝากด้วย นี่ช่องทางที่2นะครับท่านใดที่อยากจะได้วัตถุมงคลนะครับหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนนะครับมาจากปี39ถึงปี66เลยผมมีให้ทุกท่านท่านใดที่อยากจะได้นะครับนี่เลย นะครับพาเลยนะครับท่านใดอยากได้รายการไหนก็ทักหาผมแล้วกันนะครับทางไหนเอ่ยนี่เลยนะครับทางนี้เลยก็จะเป็น ใบแทนธุรกรรมของผมใบเดียวเท่านั้นถ้าผมไม่ส่งใบนี้ห้ามโอนตังเพราะตอนนี้มิจฉาชีพเยอะมาก ชื่อผมธนาคารผมหมายเลขบัญชีผมเบอร์โทรผม 0950029547 ID Line ผม LONG252749 หรือยิงบาร์โค้ดมาได้เลยจะขึ้นผมเป็น กังปูนมา Facebook ผมชื่อรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับ วัตถุมงคลทุกรายการที่เช่ากับผมนะผมรับประกันแท้ตลอดชีพมาตรฐานสากลวงการพระเครื่องเลย นะครับเราเล่นกันอย่างมาตรฐานเลยอีกช่องทางหนึ่งนะครับนะท่านใดที่อยากจะเข้ามาเรียนรู้ในเพจผมหรืออยากจะได้วัตถุมงคลแบบฟรีๆแจกแค่เข้ามาแชร์ นะครับเข้ามาแชร์ในแค่เพจผมคือพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับหรือพิมพ์ใน Facebook ก็ได้พิมพ์คำว่าลองบารมีปู่ทิม FC เข้ามากดถูกใจไว้แล้วเข้ามากดติดตามในช่องแฟนเพจผม ง่ายๆมีแค่นี้เอง นะครับวันนี้เราจะมาดูอะไรกัน นะครับก็ต้องขอบอกก่อน วันนี้นะครับก็มาขอเรียนรู้ก่อนที่จะถึงปี67นะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าปีนี้ปี67จะมีแอคไหนบ้างแต่ผมขอมาทำปี63ก่อนเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อกวยยันคู่นะครับรุ่นเมตตาสิทธิ์นี่นะครับรุ่นเมตตาสิทธิ์ เมตตาศิษย์จะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็จะมีนะครับด้านหน้าก็จะเป็นพระอาจารย์ เป็นหลวงพ่อนะครับนี่อะไรอย่างตุ๊กตาอย่างพุทธเจ้านะครับหรือแล้วก็หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตรามนะครับอำเภอสันจังหวัดชัยนาทครับนี่เลย ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันต่อโค้ดเหมือนกันโค้ดนะครับนะมีเด้งหน้าไม่เด้งหลังเด้งหลังไม่เด้งหน้าเหมือนที่ผมเคยบอกในช่อง YouTube ผมที่ผมแยกแยะไว้ให้กับสมาชิกหลายๆท่านที่เอาไปแชร์แล้วก็เอาไปทำตามกันนะครับหลายๆท่านเลยก็ต้องขอขอบคุณมากเราครูบาอาจารย์เดียวกันครูแรงอย่าเล่นนะครับเราเล่นกันอย่างแท้มาตรฐานนะครับนะด้านหลังก็จะเป็นปั๊มโคดนะตรงนี้จะเขียนคำว่าไม่ใช่38นะครับจะเป็นปี63ถ้ามองด้านนี้จะเป็นคำว่า38แต่จริงๆมันเป็นเลขอาราบิก เลขอาราบิกแล้วก็คือเป็นเลข3 63นี่นะครับนะแล้วท่านใดที่ถามผมว่าเคี่ยวไม่เคี่ยวดูกันยังไง เคี่ยวไม่เคี่ยวดูกันยังไงอ่ะวันนี้ผมจะมาบอกวิธีนะครับให้กับสมาชิกนะครับที่ทุกคนเข้าใจกัน ทุกคนถามผมว่าเขี้ยวคืออะไรนะครับเขี้ยวคืออะไรเดี๋ยวผมจะบอก ท้ายๆเกมหรือท้ายๆที่ผมทำ แน่นอนนะครับนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ครับนี่อันนี้คือเขี้ยว อันนี้คือไม่เขี้ยว แล้วก็ ไม่มีเขี้ยว โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้เรามาดูกันทำพิธีของทางวัดโคสิตารามก่อนนะครับรูปใบนี้ออกประมาณ 50,000 บาทไม่แน่ใจนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะนานมาแล้ว <laughs> นานมาแล้วนะครับก็เป็นรูปถ่าย เขาเรียกว่า รูปถ่ายที่ทุกคนรู้จักกันก็คือนะครับที่เรียกว่า ย้อนในรูปปี 21นะครับย้อนมาเป็นรูปถ่ายปี 21แต่มาทำเป็นภาพสี นะครับมาเป็นภาพสีก็ภาพถ้าเป็นปี 21จะเป็นภาพแบบนี้ นี่นะปี 21จะเป็นภาพแบบนี้แต่จะไม่ใช่แบบนี้จะมีลายน้ำข้างนะครับตัวแท้ของปี 21ก็ทางวัดก็เลย เราเห็นทางวัดทำมานะครับนะทางบริษัทเห็นไหมครับก็มีการทำเรามาดูกันอย่างแรกเลยครับลายน้ำที่ตัวแท้ของรูปถ่ายรูปนี้นะครับให้ดูสังเกตตรงไหนบ้างให้สังเกตองค์ประกอบนะครับอันนี้เรามาลื้อฟื้นกันใหม่นะครับเรามาลื้อฟื้นกันใหม่ทาง YouTube ผมให้สังเกตใบหน้าหลวงพ่อสังกตินะครับมือ ไม่ว่าเป็นชื่อและก็ฉายา นี่ครับทั้งหมดเลยองค์ประกอบอย่างแรกเลยให้สังเกตตรงที่แววตา เห็นไหมครับเราซูมให้ดูที่รอบนึง เห็นครับแววตา นะครับแววตาจะเป็นเม็ดเดี๋ยวผมขอให้องค์ชัดๆหน่อยทุกคนจะได้เห็นชัดๆนี่เลย เห็นไหมครับนี่คือแววตาแววตาเนี่ยจะเป็นเม็ดสีกลมๆประมาณ 2-3 เม็ด4 เม็ดแล้วแต่จังหวะที่จะเห็นกันนะครับเนี่ย นี่เลย ชัดเจนไหมครับถ้าชัดเจนพิมพ์คำว่าชัดเจนแล้วบอกด้วยชัดนะครับผมจะได้รู้ว่า คลิปผมที่ผมออกไปเนี่ยทุกคนดูแล้วก็เอาไปศึกษากันนะครับให้สังเกตตรงที่ศีรษะ ให้สังเกตตรงที่ศีรษะข้างตรงนี้ ข้างใบหูตรงนี้จะเป็นสีฟ้า เพราะมันเกิดจากลายน้ำทุกใบที่ทุกคนจะต้องเห็น ดู เห็นไหมครับ จะเป็นเม็ดสีถ้าเราเอียง จะดูยังไงเดี๋ยวผมจะเอียงให้ดูนะไปช้าๆดู เห็นไหมครับนี่จะเป็นลายน้ำแบบนี้ แป๊บนึงนะกล้องไม่โฟกัส ชึบ เห็นครับ นี่จะเป็นแบบนี้ ส่วนองค์ประกอบ ที่แท้นะครับนะเราจะต้องดูที่ โดยรวมทั้งหมดเลยนะครับตัวแท้จุดใจตั้งที่สุดของปี63จะต้องดูที่สังกติ สังกติ สำคัญคืออะไรสังกติก็คือลายน้ำที่องศาของการยิงแม่สีของ ทางโรงงานจะต้องหันไปทางนี้ นี่นะครับตามปลายผมนะหันเฉียงเข้ามาทางตัวหลวงพ่อ นะครับอันนี้เราเรียนรู้ใหม่สมาชิกเก่าที่เคยดูแล้วไม่ว่ากันนะครับเรามาศึกษากันใหม่เราให้ศึกษากับคนที่เข้ามาศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพราะตอนนี้เยอะมากนะครับดู เห็นไหมครับ ลายน้ำจะต้องเฉียงเข้ามาทางตัวหลวงพ่อเห็นไหมครับนี่แบบนี้ ให้สังเกตตรงนี้ เม็ดไม้ตามช่อง เนี่ยตรงนี้จะเฉียงเข้าเฉียงเข้าเฉียงเข้า ดูนะครับ เนี่ยครับจะเป็นต้องเป็นแบบนี้นี่คือลายน้ำตัวแท้ นะครับลายน้ำตัวแท้ เห็นไหมครับ ทุกฉากทุกมุมจะต้องเป็นแบบนี้หมดเลย เห็นไหมครับ แล้วผมจะให้ดูยันพระพุทธเจ้านี่นะครับแบบนี้ ยันตุ๊กตา นะครับแบบนี้ และให้สังเกตตรงที่ข้อมือ ของ หลวงพ่อ ดู เห็นไหมครับจะเป็นแม่สีแบบนี้ นี่คือตัวแท้ เห็นไหมครับ จะเป็นตัวแท้ จุดจ่ายตังอีกหนึ่งที่นะครับจุดจ่ายตังอีกหนึ่งที่ให้สังเกตตรงที่ฟอนต์ตัวหนังสือเนี่ยจะมีเส้นซ้อนหรือเส้นจะคมจะไม่เบลอ ดูยังไงอ่ะไปดู เห็นไหมครับ จะมีเส้นซ้อนอีกหนึ่งตัว ในตัวอักขระของ คำว่าหลวงพ่อ กวย เถิบมาอีกที่หนึ่งคือชุตินทโล เห็นไหมครับจะมีตัวซ้อนเส้นสีน้ำเงิน นะครับ ส่วนชื่ออีกชื่อหนึ่งที่ทุกคนเห็นกันก็คือวัดโคสิตาราม จังหวัดสรรบุรี อำเภอนะครับอำเภอไปแล้วแล้วก็จังหวัด ชัยนาท ลายน้ำด้านหลังนะครับเม็ดสีจะไม่มีรูปนี้จะไม่มีเม็ดสี ฟังผมดีๆนะเม็ดสีจะไม่มีนี่นะครับเม็ดสีจะไม่มีแต่ถ้าเป็นปี รูปครึ่งองค์จะมีรูปนี้ ปีเดียวกันจะมี ดู นะครับ นี่ครับด้านนี้ แล้วผมให้ดูนะ ดู นี่ครับนี่คือเม็ดสี เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นรูปนี้จะไม่มีเม็ดสี นะครับจะโล้น โอเคนะครับ สมาชิกใหม่ชอบใจนะครับแชร์ นะครับชอบใจแชร์ได้เลยนะครับนะแชร์ไว้ดูที่หน้าเฟซตัวเองได้นะครับเก็บไปได้เลยผมไม่มีลิขสิทธิ์ และอีกหนึ่งที่ที่ทุกคนถามผมว่า ปั๊มเขี้ยวไม่เขี้ยวเด้งไม่เด้ง ดูกันยังไงผมจะบอกให้ก่อนนะทางวัดโคสิตารามเนี่ยเขาไม่ได้เจตนาที่จะทำให้มีติ่งหรือไม่มีติ่งแต่มันเกิดจากการปั๊ม นะครับการปั๊มไปปั๊มมาในตัวปั๊มเนี่ยมันมีเศษขยะ มันก็เลยไปติดอยู่ตรงเนี้ย นิดนึง ถ้าอันที่แท้จริงจะเป็นแบบนี้ ที่จะไม่มีเลย ฟังผมดีๆนะเอาดู จะต้องเป็นแบบนี้ไม่มีเลยเห็นไหมครับเนี่ย สังเกตดีๆนะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ จะไม่มีเลย จะร้อน นะครับจะร้อนเลยเป็นโคดนะเฉยๆอ่ะดูด้านหลังต่อ เห็นไหมครับนี่แบบนี้ แล้วเกิดจากตอนไหนไม่มีใครตอบได้เพราะทางวัดไม่มีใครทราบทีแรกเลย อ่ะนะดูนะครับแล้วที่ผมบอกว่ามีเขี้ยวคืออะไรคือตรงนี้นี่ติ่งตรงนี้นี่มันเกิดจากการที่มีเศษขยะเข้าไปในร่องของตัวคดนะ ดูนะครับ นี่เลย เริ่มต้นจากเล็กกลายเป็นใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากกว่านี้แล้วนะประมาณนี้ เห็นไหมครับตรงนี้เลยให้สังเกตตรงที่ข้อมือตรงนี้แต่องศา ไม่แน่ใจว่าจะเลยบ้างต่ำบ้างแล้วแต่รูปบานนั้นเขาจะปั๊มต้องพูดคำนี้นะครับสังเกตดีๆ นี่เลย เห็นไหมครับ ติ่งนี้ ติ่งเดียวที่เขาเรียกว่า เขี้ยวไม่เขี้ยวเด้งหน้าไม่เด้งหลังเด้งหลังไม่เด้งหน้าแค่นั้นเองนี่ครับนี่คือเด้งหน้า ครับไม่เด้งหลัง แต่ เด้งหลัง ไม่เด้งหน้ามันเกิดจากอะไรก็เกิดจากใบเนี้ยนะครับนะนี้ผมขอย้อนนะย้อนอดีตไปแป๊บหนึ่งให้สังเกตรูป2บานนี้นะครับดีๆนะให้สังเกตรูป2บานนี้นะจะเป็นแบบนี้ ปั๊มพร้อมกัน เมื่อก่อนมันเยอะประมาณ 50,000 บานเนี่ยมันเยอะแล้วก็สมาชิกเนี่ยต้องไปต่อแถวที่วัดกันเยอะแล้วก็ไปไม่ได้วัตถุมงคลทางวัดก็ ปั๊มคู่ปั๊ม3ปั๊ม2แล้วแต่ วางรูป2ใบนี้ให้ฟังให้ดีนะวางรูป2ใบแล้วปั๊ม มันก็ตีการรอยปั๊มตัวปั๊มอยู่บนตัวปั๊มอยู่ล่างปั้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเด้งหน้าแต่ไม่เด้งหลังเพราะว่าเป็นแบบนี้เห็นไหมครับเนี่ยข้างหลังชัดเจนด้านนี้ไม่ชัดเจนเห็นไหมครับเนี่ยผมมีภาพให้ดูประกอบการไปด้วย เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้จะไม่มีอันนี้มีเห็นไหมครับเนี่ยมันก็แค่นั้นเอง มันก็เลยทำให้เกิดขึ้นว่าเราจะได้รู้ว่าเขี้ยวไม่เขี้ยวเนี่ยค่านิยมคืออะไรก็คือเราไม่รู้ว่าจำนวนการจัดสร้างตรงเนี้ย ไปปั๊มตอนไหนเทขยะไปติดตอนไหนแค่นั้นเองแต่ค่านิยมสุดก็คือเด้งหน้านะครับมีเขี้ยว นะครับฟังผมดีๆนะเด้งหน้ามีเขี้ยวแล้วก็เด้งหลังมีเขี้ยวด้วย มันมีอยู่นะครับมันมีอยู่ นะครับนี่ง่ายๆเลยมองตาเปล่าก็เห็น เห็นไหมครับ เรียนรู้ง่ายๆสไตล์ลองบารมีหลวงปู่ทิมแค่นี้เองครับทุกท่านก็เรียนจบแล้ว ส่วนการเลี่ยมผมไม่ขอเคสนะครับนะผมไม่ขอเคส เพราะมันมีหลายช่างนะครับเพราะมีหลายช่าง ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเลี่ยมมาไม่เหมือนกันก็มีอันนี้ผมไม่ขอเคสส่วนตัวผมทำไมวันนี้ติดที่1 2อันเพราะเหตุผลอะไรเพราะตอนนั้นผมไปงาน มันก็จะมีการเขียนว่ามีเขี้ยวไม่มีเขี้ยวเห็นครับนี่อันนี้ติดที่1อันนี้ไม่มีเขี้ยวเห็นไหมครับ ไม่มีเขี้ยว แล้วก็อันนี้จะมีเขี้ยว เห็นไหมครับเนี่ย ดู เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้ แค่นั้นเองนะครับมันก็ติดที่1มาทั้งคู่นะครับต้องบอกคำนี้ก่อนก็ ฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยคลิปหน้าจะทำอะไรเดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ส่วนท่านใดที่อยากจะเรียนครึ่งองค์ปี64ตอนนี้มีเวลาเช่าได้เช่าไว้บ้างเพราะประสบการณ์เริ่มเยอะขึ้นอันนี้ทำไมผมถึงเป็นแบบนี้เพราะตอนนั้นมีน้ำยาเข้ามาผมเลยไปแกะปุ๊บผมก็เพื่อต้องการอยากจะรู้ว่า เม็ดสีของข้างเนี่ยมีไหมแสดงว่ามีนะครับมี แล้วปีงบรูปหน้าผมจะทำเป็นรูป ปี64ให้ นะครับปี64ให้นะครับนี่เลย โอเคนะครับท่านใดที่อยากจะเรียนรู้ทางเพจผมรองบารมีหลวงทิมผมยินดีให้กับทุกคนเพจผมเข้ามาได้เลยนะครับพร้อม24ชั่วโมง ให้ทุกคนเข้ามาได้เลยนะครับในเพจผมพิมพ์คำว่าลองบารมีหลวงพ่อทิม FC ท่านใดอยากจะได้วัตถุมงคลของทางวัดนะครับนะผมยินดีแบ่งบูชานะครับในเพจผม รับประกันแท้ตลอดที่มาตรฐานสากลวงการพระเครื่อง วันนี้ผมรองบารมีหลวงพ่อทิมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ